หุ้น TCAP ทำอะไร TCAP เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ กลุ่มธุรกิจการเงิน หมวดธุรกิจธนาคาร ชื่อ บริษัท ทุนธนชาต จำกัด (มหาชน) หรือชื่อเดิมคือ บริษัท เงินทุนธนชาติ จำกัด (มหาชน) ได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทในชื่อ บริษัท ลีกวงมิ้ง จำกัด ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2502 โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังให้ประกอบธุรกิจเงินทุนและธุรกิจหลักทรัพย์ในปี พ.ศ. 2517 และเข้าเป็นสมาชิกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหมายเลข 16 ในปี พ.ศ. 2522 และเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2525 ปัจจุบัน TCAP ดำเนินธุรกิจลงทุนและเป็นบริษัทแม่ Holding Company ของกลุ่มธนชาต ที่ดำเนินธุรกิจทางการเงินที่หลากหลาย ประกอบด้วยธุรกิจเช่าซื้อ ธุรกิจประกันภัย ประกันชีวิต ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ ธุรกิจให้สินเชื่อที่มีหลักประกัน และธุรกิจการลงทุน อีกทั้ง TCAP ยังมีการลงทุนในธุรกิจธนาคารพาณิชย์ โดยถือหุ้นในธนาคารทหารไทยธนชาตในสัดส่วนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจ และ TCAP ยังคงนโยบายการทำธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์ไว้อย่างครอบคลุมผ่านธนาคารทหารไทยธนชาตและราชธานีลิสซิ่ง ลักษณะธุรกิจเป็นบริษัทแม่ของกลุ่มธุรกิจทางการเงิน ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มธนชาต แบ่งประเภทการประกอบธุรกิจออกเป็น 4 กลุ่ม 1. กลุ่มธุรกิจทางการเงิน ซึ่งเป็นธุรกิจหลักทรัพย์ ซึ่งมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 50.96% ในบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต จำกัด (มหาชน) ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์แบบก Full License และธุรกิจที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เช่น การเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ การเป็นที่ปรึกษาทางการลงทุน การเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน การเป็นตัวแทนสนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน การเป็นนายทะเบียนหลักทรัพย์ เป็นต้น 2. ธุรกิจประกัน มี 2 บริษัท 1. บริษัทธนชาตประกันภัย จำกัด (มหาชน) มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 50.96% ให้บริการประกันภัยโดยครอบคลุมถึงการรับประกันวินาศภัย ได้แก่ การประกันภัยรถยนต์ การประกันอัคคีภัย และการประกันภัยเบ็ดเตล็ด 2. บริษัท MBK Life ประกันชีวิต จำกัด (มหาชน) มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ให้บริการรับประกันชีวิตรายบุคคล ประกันชีวิตกลุ่ม ซึ่งเป็นหลักประกันด้านการออมเงิน ให้ความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ และมีธุรกิจสนับสนุนประกันอีก 2 บริษัทคือ 1 บริษัท TM Broker จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ประกอบธุรกิจในการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย และนายหน้าประกันชีวิต รวมถึงเป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงิน และการจัดฝึกอบรมให้ความรู้ในการเป็นนายหน้าประกันภัย หรือตัวแทนประกันภัย 2. บริษัท MT Service 2016 จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ประกอบธุรกิจให้บริการงานด้าน Back Office และ Business Support แก่ MBK Life และ TM Broker 3. ธุรกิจบริหารสินทรัพย์มี 3 บริษัท 1. บริษัท บริหารสินทรัพย์แม็กจำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 83.44% ดำเนินกิจการโดยการรับซื้อหรือรับโอนสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของสถาบันการเงินอื่นมาบริหาร 2. บริษัทบริหารสินทรัพย์ NFS จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ดำเนินกิจการโดยการรับซื้อหรือรับโอนสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของสถาบันการเงินในกลุ่มธนชาตและสถาบันการเงินอื่นมาบริหาร 3. บริษัทบริหารสินทรัพย์ TS จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 99.99% ดำเนินกิจการโดยการรับโอนสินทรัพย์ด้อยคุณภาพจากธนาคารนครหลวงไทยและธนาคารธนชาตทั้งสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และทรัพย์สิน รอการขายมาบริหาร 4. กลุ่มธุรกิจลงทุนมี 3 บริษัท 1. บริษัทธนชาต SPV1 จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม จัดตั้งขึ้นเพื่อเข้าซื้อหุ้นราชธานีลิสซิ่งตามแผนการปรับโครงสร้างธุรกิจ โดยตอนนี้บริษัทธนชาต SPV1 ถือหุ้นราชธานีลิสซิ่งอยู่ 56.02% TCAP ถือหุ้นราชธานีลิสซิ่งอยู่ 3.77% รวมกันตอนนี้ TCAP ก็ถือหุ้นราชธานีลิสซิ่งเกือบ 60% แล้ว ซึ่งบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชนให้บริการสินเชื่อเพื่อเช่าซื้อและสินเชื่อสัญญาเช่าทางการเงินโดยมุ่งเน้นในตลาดรถยนต์ทั้งใหม่และเก่า ประเภทรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ได้แก่รถกระบะรถแท็กซี่รถหัวลากและรถบรรทุกเป็นต้น 2. บริษัท RTN Insurance Broker จำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็มประกอบธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยและนายหน้าประกันชีวิตโดยให้บริการแก่ลูกค้าของราชธานีลิสซิ่งเป็นหลัก 3. บริษัทธนชาต SPV 2 จำกัด จัดตั้งขึ้นเพื่อเข้าซื้อหุ้นบริษัทอื่นๆ จากธนาคารธนชาต ตามแผนการปรับโครงสร้างธุรกิจ มี 5 บริษัท 1. บริษัทธนชาตพลัสจำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อ ประเภทมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มีความยืดหยุ่นและรวดเร็วในการให้วงเงินสินเชื่อ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง โดยมีรูปแบบสินเชื่อทั้งวงเงินกู้ระยะยาวและเงินทุนหมุนเวียน ทำให้ธุรกิจมีสภาพคล่องสำหรับการเติบโตอย่างมั่นคง 2. บริษัทธนชาตกรุ๊ปลิสซิ่งจำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ดำเนินกิจการโดยให้เช่าซื้อรถยนต์ ปัจจุบันเลิกกิจการแล้วและอยู่ระหว่างรอชำระบัญชี รวมถึงบริษัทธนชาตเทรนนิ่งแอนด์เดเวล็อปเมนต์จำกัด ก็อยู่ระหว่างรอชำระบัญชีเช่นกัน 4. บริษัทรักษาความปลอดภัยสคริปต์เซอร์วิสจำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม 5. บริษัทธนชาตแมเนจเมนต์แอนด์เซอร์วิสจำกัด มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 100% เต็ม ประกอบธุรกิจประเภท กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน โดยให้บริการด้านการเตรียมเอกสารและกิจกรรมเฉพาะด้านอื่นๆ ที่สนับสนุนสำนักงาน นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของธนาคารทหารไทยธนชาต จำกัด (มหาชน) มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น 22.8% ณ วันที่ 31 สิงหาคม 2564 ซึ่งบริษัทมีรายได้หลักมาจากส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในธนาคารทหารไทยธนชาต นอกจากนั้น TCAP ยังถือหุ้นในบริษัท MBK จำกัด (มหาชน) ถึง 21.64% และบริษัทธนชาต SPV1 จำกัด ก็ถือหุ้นในบริษัท MBK จำกัด (มหาชน) 1.76% รวมเป็น TCAP ถือหุ้นในบริษัท MBK จำกัด (มหาชน) 23.4% ซึ่งบริษัท MBK จำกัด (มหาชน) ดำเนินธุรกิจศูนย์การค้า ธุรกิจโรงแรม และการท่องเที่ยว ธุรกิจกอล์ฟ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจอาหาร ธุรกิจการเงิน ธุรกิจอื่น ๆ และศูนย์สนับสนุนองค์กร และมีบริษัทอื่นมาร่วมลงทุนกับบริษัทย่อยของ TCAP คือ Scotia Netherlands Holding โดยถือหุ้นบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต จำกัด (มหาชน) 49% และถือหุ้นบริษัทธนชาตประกันภัย จำกัด (มหาชน) 49% TCAP จัดอยู่กลุ่มเซ็ต100และเซ็ตฮาร์ดดิสและมีการกำกับกิจการ CG Rating ที่ดีเลิศ ผู้ถือหุ้นใหญ่ 3 อันดับแรกคือ 1. บริษัท MBK จำกัด มหาชน สัดส่วน 11.15% 2. บริษัท ทุนธนชาต จำกัด มหาชน สัดส่วน 10% 3. บริษัท ไทย NVDR จำกัด สัดส่วน 7.06% หลักการดำเนินธุรกิจของกลุ่มธนชาต 1. แข่งขันอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม มีผลประกอบการที่ดี โดยคำนึงถึงผลกระทบในระยะสั้นและระยะยาว 2. ประกอบการธุรกิจโดยเคารพสิทธิ มีความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นและผู้มีส่วนได้เสีย 3. ยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสังคมและพัฒนาหรือลดผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อม 4. ปรับตัวได้ภายใต้ปัจจัยการเปลี่ยนแปลง วิสัยทัศน์ TCAP คือ บริษัทแม่ของกลุ่มธุรกิจการเงินที่สร้างผลตอบแทนที่เหมาะสมอย่างยั่งยืนให้กับผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย อัตราการจ่ายปันผลปี 2564 3 บาทต่อหุ้น ขอบคุณครับ